สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กด WOW รัวๆซุปตาร์สองวงการประชันหน้ากัน เป็นอะไรที่ทำให้ชาวเน็ตตื่นเต้นมาก เป็นเหตุการณ์ที่หาดูได้ยากสุดๆ กับการโคจรมาเจอกันของซุปตาร์เมืองไทยในสองวงการหลัง account ช้างศึกโพสต์ภาพของสองหนุ่มอย่างเจชนาธิปและณเดชน์คูกิมิยะ พร้อมระบุข้อความว่า ไม่เบาใคร FC @เจชนาธิปกด ใคร FC คูกิมิยะกด ส่วนใครอยากให้สองคน battle กันกด งานนี้แฟนๆแห่ไลค์รัวๆ บอกชอบทั้งคู่เลือกใครไม่ได้จริงๆ อาทิเช่นแกคือแบบหล่อกว่าณเดชน์ก็เจนี่แหละ อีกท่านบอกว่ากดทั้งสองฮ่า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 อีกท่านบอกว่า FC ลำบากใจเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ